โอ้โห สุ่มอังเปามาให้ขนาดนี้ต้องโดนแล้วไหมล่ะ คูณ10ต้องมาแล้วปะ ดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย 16,000 ไปเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
Say hi ก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ AMB Max เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นนะทุกคนสำหรับใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริง มีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ AMB Max นะทุกคน วันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย PG เนาะจะถือว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดก็นั่นแหละแต่ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะทุกคนกลับมาย้ำแล้วย้ำอีกนะเอ้าหอบทุนมาแค่ 1,000 นะทุกคน เปิดมาก็หวานเจี๊ยบนะใส่ bet 80 นะคะโอ้โห ไอเสือมันแจกโบนัสเราแล้วนะคะอั่งเปาคูณ10ดอกนี้ อะไรมันจะแจกง่ายแจกเร็วขนาดนี้นะทุกคน super mega win มา 6,400 นะคะทุกคนโอ้โหปังไม่ไหวจริงๆนะคะ ทุน 1,000 ของเรานะคะทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่อง มาขอไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะแต่อนุญาตปรับ bet เอ้ยขออนุญาตปรับ bet มาเป็น bet 200 นะ บวกมาแล้วนะแต่ขอไปต่อนะมันรู้สึกว่ายังไม่สุดเท่าไหร่นะคะทุกคนเปิดมาก็หวานเจี๊ยบเลยนะโอ้ คงต้องแจกตลอดทางแล้วแหละนะทุกคน เขาแบบไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่เกมเก่านะ AMB Max เขาแบบโบนัสเข้าเร็วง่ายแล้วก็มีเกมอัพรัวๆเลยนะคะทุกคน คือดีว่ะ
Nice.
มาไปต่ออ้าวพอปรับ bet ปุ๊บ ทำไมรู้สึกเงียบเงียบ เงียบเงียบแบบนี้ไม่ดีนะคะผมไม่ดีนะคะ โอ้โห โอ้โห มันจะเงียบอะไรขนาดนี้นะทุกคน เอ้า ได้มาเมื่อกี้ไม่เอานะจะหมดตูดแล้วนะทุกคน อะไรเนี่ย เอ้า
Nice.
อะไรครับท่าน โอ้โหไม่น่ามาต่อเลยอ่ะเมื่อกี้น่าจะถอนนะแต่ เจ๊ก็เปิดทางมาแป๊บเดียวเองอ่ะเจ๊ก็ยังไม่อยากถอนนะทุกคน อ้าวสงสัยจะได้เติมเข้าเล่นอีกแล้วนะโอ้โหได้มาไม่เอานะ คนโง่เอ้ามาดิอังเปาอีกแล้วครับผมสุ่มอังเปามาดอกนี้ต้องเต็มกราฟนะต้องคูณ10นะ อ้าว ต้องโดนนะ ต้องโดนนะ เออ 1,600 คูณ 10 ฟาดมาหมื่นเลยจ้า เอาสวยสวยสวย โอ้โห ตัดสินใจถูกแล้วนะพอได้ก็พูดได้เนาะ โอ้โห บวกมา 10,000 1,000 เลข 10,000 อะไรจะคุ้มขนาดนี้นะทุกคน โอเคครับผม ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ AMB Max นะคะ ทุกคนมาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย